คะ
ครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อสุทธินันท์เกตชาติ หรือเขาเรียกกันว่าพี่เปียกราชบุรีนะครับ อ่าผมอยากจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับโรคไตนะครับ ตอนนี้ผมเป็นโรคไตด้วย แล้วก็เป็นต่อมลูกหมากโตด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ถุงนะ ใส่ใส่สายสวน อ่าผมอยากจะมาอ่า เสนอเรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่องเกี่ยวกับโรคไต โรคไตผมตอนนี้ผมเป็นระยะสามสาม สามกว่าจะสี่แล้ว ถ้าสี่แล้วก็เตรียมเตรียมจะฟอกแล้ว ถ้าสี่ห้านะ อันนี้ผมก็ใส่ถุงอยู่ อ่าเมื่อก่อนนี้นะครับผมพอผมกินอะไรเข้าไปนะ ผมจะดูจากที่ถุงนะ ผมจะรู้เลยว่าอ่าปัสสาวะมันจะเป็นสีต่างๆนะ เพราะว่าไตมันมันจะทำงานหนักนะ แล้วมันก็จะออกมา เมื่อก่อนมันจะออกเป็นสีคล้ายๆเหมือนกับช็อกโกแลตนะนะ เออ ปกติปัสสาวะมันจะเป็นออกสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนตอนนี้มันก็จะมี ออกมาเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นสีช็อกโกแลต แต่ว่ามันเป็นสีช็อกโกแลตจางๆอะจางๆ แต่ก็ไม่ไม่จางเยอะนะ ก็จะก็ เข้มๆ แต่ว่าไม่ถึงขนาดเข้มมาก ผมก็ดูจากถุงเนี่ย หลังจากที่คุณยุยุพานะครับพี่ยุพาเขาก็นำพาผมมารู้จักที่ที่คลังจังหวัดนะครับ ผมก็ กินเบต้านะครับ เบต้าบูสบูสเตอร์ใช่ไหมอ่า เบต้า บูสเตอร์ที่เป็นเป็นไข่เป็นรูปไข่อะ ไข่ขาวอะ ผมก็กินตัวนี้เพราะว่าเขาไปช่วยเกี่ยวกับกับไตใช่ไหมพอผมกิน
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เข้าไปนะ
ค่ะ
แล้วก็กินข้าวไลฟ์ ออเลิฟนะครับ แล้วผมก็สังเกตดูที่ถุงที่ที่ปัสสาวะนะ ตอนนี้มันก็จากที่เป็นสีช็อกโกแลตนะนะ มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นจนตอนนี้มันเป็นสีออกอ่าสีทองอำไพอ่ะสีเหลืองอ่อนนะ ผมก็แสดงผมก็รู้ว่าเออมันแสดงว่ามันถูกเข้าไปล้างในในในไต มันเลยทำให้ปัสสาวะออกมาสีมันก็ออกมาเป็นปกติ อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังว่าจากการที่เรากินเบต้าเนี่ยมันเข้าไปทำผลทำปฏิกิริยากับไตจริงๆ เพราะว่ามันไปช่วยทำให้ ไตสามารถทำงานแล้วกรองกรองไอ้นั้นออกมาเป็น ดูจากสีมันอะแสดงว่ามันมันก็เห็นผลนะครับ ก็เอามาเรียนให้สมาชิกได้รับรู้ เพราะว่าบางคนนี่ไม่ไม่ได้ใส่ถุงก็ไม่รู้ใช่ไหมก็ฉี่ลงโถไปเลย มันผสมกับน้ำที่อยู่ในโถมันก็มองไม่ค่อยรู้ แต่อันนี้อยู่ในถุงมันจะชัดไงก็ก็ขอเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ว่าเบต้านี่ก็คงจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับไต แล้วก็สามารถไปช่วยให้ไตดีขึ้นนะครับ ก็ขอเรียน อ่าแจ้งสมาชิกแค่นี้นะครับ ขอขึ้นมาให้ เอ็ม ซี ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่สุทธินันท์มากเลยค่ะ ใช่เลยว่าวันที่เจ็ดนะคะ ก็ได้พบกับพี่สุทธินันท์นะคะ ก็ยินดีมาก ขอบคุณมากที่พี่สุทธินันท์มาให้เกียรติให้แชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ เพราะทราบมาว่าท่านมีปัญหาสุขภาพ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราหลาย เบต้าบูสเตอร์กับข้าวอะค่ะ แล้วก็ประทับใจนะคะ ก็มันก็เป็นความรู้ให้กับพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม บอกได้เลยว่าเราใช้เบต้าแนะนำท่านไป หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพไป คนที่เป็นโรคอะไรก็ตาม ก็แนะนำไป บอกได้เลยว่าตัวนี้เวลาชง ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าชงกับน้ำร้อนนะคะ แล้วดื่มเลยค่ะ ดื่ม เบต้าบูสเตอร์ของเรานะคะ หนึ่ง เป็นไข่ขาวสกัด เอาเฉพาะอะโมมิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่คำว่าสกัดหมายถึง ท่านประธาน ท่านก็ มาวิจัยแล้วก็เห็นว่าไข่ขาวทั่วๆไปที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้มันเป็นไข่ มันเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็น มาจากฟาร์ม มันก็จะมีอะไร มันก็จะมี พวกสิ่งตกค้างนะคะ เขาเลี้ยงไก่ด้วยอะไร ปัจจุบันเขาเลี้ยงไก่ด้วยอาหารต่างๆนะคะ มันก็มีสิ่งตกค้างที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรต มีน้ำตาลอยู่ในไข่ขาว ท่านก็ทำการวิจัยสกัดของพวกนี้ออกไปให้หมดที่ไม่ดีกับร่างกาย แล้วเหลืออะโมมินเท่านั้นที่อยู่ อยู่เอาอะโมมินนี้เราก็ท่านก็จะมานำนำมานำมานะคะนำมาเข้ากระบวนการผลิตนะคะ เป็นนวัตกรรมผสมกับข้าวออเลิฟนะคะ ข้าวออเลิฟของเราก็เป็นข้าวนวัตกรรม ซึ่งมีค่าน้ำตาล ยี่สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็มี ใบเตย ผงใบเตยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราทานแล้วนะคะบอกเลยว่าชงเนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ จะหอมอร่อย แล้วก็บอกได้เลยว่าในหนึ่งซองเนี่ยมันมีแปดกรัมนะคะ แปดกรัมนี้ อย่าบอกว่า โอ้ยน้อยจังเลย มันจะช่วยได้เหรอ มันจะมีสารอาหารครบถ้วนที่เราบอกเหรอ จะบอกขอบอกเลยค่ะ อะโมมินที่อยู่ในแต่ละซอง เท่ากับไข่ขาวประมาณ สามถึงห้า ฟองนะคะ เราทานอะโมมิน เราทานเบต้าบูสเตอร์ หนึ่งซอง เท่ากับเราทานไข่ขาว สามถึงห้า ฟองค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปนั่งต้อไข่ขาว แบบสดๆนะคะ นั่นน่ะ บางคน ที่เราที่รัชชาสอนเคยไปเคยไปให้ความรู้กับลูกค้า ลูกค้าบาง